สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการทำงานในวันอาทิตย์ของผมนะครับผม ในนิคมอุตสาหกรรมที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะครับ วันอาทิตย์ก็จะเงียบสุดๆ เงียบแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงาน ไม่ได้ยินเสียงคนเดิน แล้วก็แทบจะไม่เจอใครเลยนะครับผม ปกติวันอาทิตย์เนี่ยหลายคนเขาก็จะหยุดกันใช่ไหม แต่ว่าวันนี้งานของผมมันก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ ผมก็เลยต้องได้เข้ามาทำงานกับเพื่อนอีกประมาณ สี่ห้า คนนะครับ เช้าๆผมก็จะออกจากห้องนะครับ ประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งลงมาหาซื้อของกินที่เซเว่นนะครับ ปกติวันอาทิตย์เนี่ย ร้านค้าหรือว่ามินิมาร์ทใต้ตึกเนี่ยเขาก็จะปิดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นร้าน จี เอส นะครับ ร้านกาแฟ ร้านอะไรต่างๆ ร้านข้าว ร้านอะไรพวกนี้ปิดหมดเลยวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ทำงานต่างประเทศที่อยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมหรืออะไรเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่า ส่วนใหญ่ จะไม่จะแทบจะไม่มีคนเพราะว่ามันไม่ใช่ย่านที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ร้านคงร้านค้าร้านข้าวอะไรเนี่ยจะปิดหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีเซเว่นเซเว่นหนึ่งเขาเปิดวันทุกวันอาทิตย์นะครับ เปิดวันวันอาทิตย์นี้เปิดตลอดเลยไม่เคยปิดนะครับผม ก็เป็น ครัวประจำของผมในวันอาทิตย์นะครับ เช้านี้ผมก็ได้เป็นมาม่าครับกับกาแฟแก้วหนึ่งนะครับ กินเบาๆก่อนเข้างานนะครับผม พอถึงประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงเนี่ยผมก็ได้เข้าไปที่โรงงานนะครับ ไปสแกนนิ้วเข้างานก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ ไปเปิดไฟเปิดโน่นเปิดนี่เปิดปั๊มลมนะครับ เปิดตัวดูดอากาศในโรงงานนะครับ พอถึงแปดโมงครึ่งนะครับ เราก็เริ่มทำงานกันนะครับ งานวันนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมประกอบตู้คีออสนะครับ ก็คือตู้บริการอัตโนตู้บริการอัตโนมัตินะครับ เป็นตู้บริการพวก ตามร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ตู้กดเมนูอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ งานที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะมีงานเชื่อม body ของ ตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มาทำงานกับเพื่อนแค่ สี่ห้า คนนะครับ แต่ก็ช่วยกันดีนะครับ งานก็ไหลลื่นไม่วุ่นวาย เพราะว่าไม่ได้มีใครมารบกวน ไม่มีทั้งหัวหน้า ไม่มีทั้งเถ้าแก่นะครับ ก็ทำงานสบายใจกันไปนะครับผม พอถึงตอนเที่ยงเนี่ยวันอาทิตย์ก็จะไม่มีร้านข้าวมาส่งนะครับร้านที่เขามาส่งประจำวันธรรมดาเนี่ยวันอาทิตย์ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่บริหารการกินกันเองนะครับผมก็จะโทรสั่งข้าวนะครับโทรสั่งข้าวร้านร้านข้างนอกนะครับให้เขามาส่งเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าร้านจีนนะครับจุงกุกจิบนะครับผม เอ่อเมนูส่วนใหญ่ที่สั่งกันก็จะเป็นพวกข้าวผัดนะครับต้มยุกแคจางนะครับคันบิทังหรือว่าจะเป็นข้าวผัดปลาหมึกข้าวผัดกิมจิอะไรพวกนี้ราคาประมาณสัก เก้าพัน วอน แปดพัน เก้าพัน หรือไม่เกินหมื่นวอนอะไรพวกนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะขอใบสลิปเขานะครับใบสลิปใบเสร็จนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะเอาไปเบิกเงินกับออฟฟิศนะครับผมวันนี้นะครับมาถึงช่วงที่น่ารักของวันเลยก็ว่าได้นะครับบ่ายสามครึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาพักเบรกนะครับทุกคนก็การทำงานที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีช่วงพักเบรกให้นะเป็นช่วงเช้าประมาณสักสิบโมงครึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายก็บ่ายสามครึ่งอันนี้ของโรงงานผมนะครับแต่ส่วนใหญ่ในเกาหลีก็จะเวลาประมาณนี้เหมือนกันหมดทุกที่นะครับผมวันนี้ ก็เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนฟิลิปปินส์ของเพื่อนฟิลิปปินส์คนหนึ่งเนี่ย เขาได้ลางานนะครับตั้งแต่วันศุกร์แล้วเขาก็ไปแต่งงานกับแฟนนะครับที่สถานทูต สถานทูตฟิลิปปินส์ในเกาหลีใต้นะครับเขาก็ไปแต่งงานแต่เขาก็ยังอุตส่าห์โทรสั่งไก่ทอดกับเบอร์เกอร์มาให้เพื่อนที่ทำงานในวันอาทิตย์เนี่ยให้ให้กินกันนะครับก็คือแบบโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับทุกคน พวกเราก็กินกันไปนะครับกินไก่ทอดไปก็คุยกันไปนะครับรู้สึกว่าแม้มันจะไม่ได้หยุดแต่ก็อิ่มใจนะวันเนี้ย มีเวลามีเพื่อนร่วมงานดีๆแบบเนี้ยมันก็ช่วยให้เราได้ต่อสู้ได้จริงๆนะครับทุกคน เพราะชีวิตแรงงานในต่างแดนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้เดียวดายขนาดนั้นเลยนะครับผมว่าเนี่ยถ้าใครชอบคลิปแนวชีวิตแรงงานในเกาหลีใต้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอุ้มเขยภูเก็ตไว้เลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะทำคลิปที่มีสาระมีเรื่องราวข่าวสารที่สำคัญมาแจ้งพี่น้องชาวแรงงานของเราได้รับทราบนะครับผมจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใน การใช้ชีวิตในเกาหลีหรือว่า เรื่องสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับ ชีวิตการใช้แรงงานนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ